ทองไทยยังยืนนิ่งแถว สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท แต่ gold spot อาจขยับลงต่อหลัง Goldman Sach คาด FED ลดดอกเบี้ยปีนี้เหลือเพียง สี่ ครั้ง สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคาร ยี่สิบสาม มกราคม ราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็ยังขยับอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ ไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ส่วนทองคำไทยในเช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันยังเท่ากับราคาปิดเมื่อวานนี้นะครับ ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับขณะราคาทองรูปพรรณราคาขายออกที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสอง บาท สามสิบสอง สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบห้าจุดหกสาม บาทต่อดอลลาร์นะครับทางฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคา gold spot มีแนวโน้มปรับลดลงเล็กน้อยส่วนเงินบาทอ่อนค่าทำให้ระยะสั้นคาดว่าราคาทองคำแท่งจะชะลอการปรับตัวขึ้นนะครับฮั่วเซ่งเฮงแนะขายทำกำไรและรอซื้อรอบใหม่นะครับโดยให้แนวรับที่ สามหมื่นสี่พันห้าสิบ บาท แล้วก็ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อย แล้วก็ สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ก่อนจะไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้ก็ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround ไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด และก็บริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้ จำกัด ราคา gold spot เมื่อวานนี้ปรับตัวลงไป แปด ดอลลาร์นะครับ แม้ว่าระหว่างวันราคาจะขึ้นไปทดสอบที่ สองพันสามสิบสอง ดอลลาร์ แต่สุดท้ายก็มาปิดตลาดที่ สองพันยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ โดยราคา gold spot ยังถูกแรงกดดันจากกระแสการคาดการณ์การลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับ โดยเฟดวัตถุล่าสุดนักลงทุนให้ความหวังที่เฟดจะลดดอกเบี้ยเดือนมีนาคมเหลือเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความน่าจะเป็นถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายน ประกอบกับตัวเลขดัชนีชี้นำเศรษฐกิจของ Conference Board เมื่อวานนี้ก็ลดลงไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดีกว่าที่คาดการณ์ว่าจะร่วงลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็หนุนดอลลาร์ให้แข็งค่าและกดราคาทองคำลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ สองพันสิบเจ็ด ดอลลาร์ก่อนจะดีดตัวกลับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อย่างไรก็ตามราคา gold spot ก็ปรับลงไปไม่มากนะครับ เพราะว่านักลงทุนรอดูตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สี่ ปีที่ผ่านมาของสหรัฐ และก็ดัชนีราคาการใช้จ่ายด้านการบริโภคส่วนบุคคลหรือ พี ซี อี พื้นฐานเดือนธันวาคมเพื่อหาทิศทางดอกเบี้ยก่อนการประชุมเฟดที่จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ และก็ สามสิบเอ็ด มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ เราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold บอกว่า Goldman Sachs คาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยปีนี้เหลือเพียงแค่ สี่ ครั้งนะครับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มการคาดการณ์เรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยลงจากเดิมนะครับ จากเดิมที่คาดการณ์ไว้ปีนี้จะ ห้า ครั้งนะครับขณะที่ราคา gold spot ก็ยังคง sideway down อยู่ในกรอบ downtrend channel เหมือนเดิมนะครับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคา rebound นะครับให้ Open Short ที่ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ สองพันสี่สิบสาม ดอลลาร์ stop loss ที่ สองพั พันสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ สองพันสิบสาม สองพันเก้า แล้วก็ สองพันสาม ดอลลาร์นะครับขณะที่ วาย แอล จี ระบุว่ามีแรงซื้อลดลงหลังจากราคาปรับตัวขึ้นเข้าใกล้กรอบแนวต้านด้านบนของทิศทาง sideway down นะครับทั้งนี้หากราคาทองคำไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านที่ สองพันสี่สิบ ถึง สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ได้อาจมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นเข้ามากดราคาให้อ่อนตัวลงไปอีกนะครับ วาย แอล จี แนะนำรอเปิดสถานะขายเพื่อทำกำไรระยะสั้นนะครับหากราคาปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้าน สองพันสี่สิบ ถึง สองพันห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากผ่าน สองพันห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับแล้วก็รอปิดสถานะขายทำกำไรหากการอ่อนตัวลงสามารถยืนเหนือโซนรับที่ สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันเอ็ด ดอลลาร์นะครับด้านอินเตอร์โกมองว่านักลงทุนปรับลดน้ำหนักคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมไปเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับหลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แกร่งเกินคาดและเจ้าหน้าที่เฟดได้ออกมาแสดงความเห็นสนับสนุนการตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงจนกว่าจะมั่นใจว่าเงินเฟ้อกลับสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยอินเตอร์โกให้แนวรับที่ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์เหลือ สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทส่วนแนวต้านที่ สองพันสี่สิบ ดอลลาร์หรือว่า สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาทนะครับปิดท้ายที่ จี แคป Gold ได้รอซื้อที่ สองพันสิบหก ดอลลาร์นะรับที่ สองพันสิบหก สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ สองพันหก ดอลลาร์มีจุด stop loss ที่ สองพัน ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสามสิบเจ็ด สองพันสี่สิบสอง แล้วก็ สองพันสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์อันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับช่วงบ่ายพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของโบรกเกอร์ต่างๆไปดูราคาทองคำในแนวลึกๆกันบ้างนะครับทั้งทางเทคนิคแล้วก็ดูข่าวว่าอะไรน่าสนใจบ้างในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ G O L D A R O U N D ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ